เผยสเปคแรก Xiaomi Mi Note สิบเอ็ด ใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยสเปคแรก Xiaomi Mi Note สิบเอ็ด ใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่าเงียบหายไปพักใหญ่เลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนตระกูล Mi ซี ซี Series ของทาง Xiaomi ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi ซี ซี สิบ เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย tipster รายหนึ่งที่ประเทศจีน ได้เผยข้อมูลที่น่าสนใจของสมาร์ทโฟน Xiaomi รุ่นต่อไปผ่านทางไวโบครับ โดยข้อความสั้นๆที่ว่า Mi ซี ซี สิบ ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ จึงคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ถ้าลองพิจารณาจากการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของทาง Xiaomi ในปีที่ผ่านมานั้น ไม่มีชื่อตระกูล Mi ซี ซี สักรุ่นเลยนะครับ และก่อนหน้านี้ครับก็เคยมีข้อมูลของ Redmi เค สี่สิบ เมื่อครั้งยังไม่ได้เปิดตัวว่าจะมีชื่อรุ่นว่า Mi ซี ซี สิบ มาแล้วครับ จึงเป็นไปได้ว่าข้อมูลของ Mi ซี ซี สิบ ในครั้งนี้อาจหมายถึง Mi Note สิบเอ็ด หรือ Redmi K Series รุ่นใหม่ก็เป็นได้ครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ